กันก่อนพี่น้องคะ
เอาขออนุญาตมูป่าก่อนเด้อข้าวหนึ่งเด้อ
ขออนุญาตหมูป่าก็เด้อตัวหนึ่งกับพ่อแม่พี่น้อง
กับข่าวร้ายคักร้ายแน่เนาะ
กับข้าวไร้คักไร้แน่พี่น้องจ๋า
เออกับข่าวร้ายคักร้ายแน่
นี่เอาเขาเอา
อ่ะ
บานที่นี่เขาก็เอาน้ำพริกมาวางไว้เขาเลยว่าเอ้าขายอีหยังสองคนนี้มาขายอีหยังมาขายความแซ่บจ้า
แมนเราเนาะ
นี่เลย อุ้ยเป็นแซ่บ
แม่นเป็นแซ่บไปดียังวะ ว่าเธอจะกินอะไรบุ
อุ้ยแต่ว่าอันแนวแห้งๆอุ้ย
ปักหมุดเลยค่ะอ่ะเอาน้ำพริกไปก่อนนะครับนะตะกร้าน้ำพริกไปก่อนเด้อ
ไม่ได้มีแค่น้ำพริกเขามีของหวานแซ่บๆกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บมาขายน้ำแต่ว่าตอนนี้เขาจะขาย
ใช่แล้วครับผม
น้ำพริกก่อน
โอ้ยเสียดายมากเลยน้ำตาลอันนี้คือน้ำพริกนะครับผมนะอันนี้คือน้ำพริกปลาร้าแมงดาครับผม
อู้แจ่วแห้ง พริกปลาร้า เป็นตาแสบอีเหละ
จากปกติกระปุกละ189 บาทวันนี้เหลือกระปุกละ99 บาทโอ้เสียดายไม่กล้าทิ้งฝาดูสิ
99 บาทเท่านั้น เก็บได้เลยพี่น้องค่ะเก็บ เอามันสามารถเก็บได้โดนบ่ แต่ว่านัวไปหอดเฮือนสองมือกับเบิด
นานอยู่แล้ว รู้สึก โอ้ยเลี้ยวฝาเลย
พี่ๆจ๋าน้ำพริกเขา160 กรัมนะคะพี่ๆคะกินกับเมียงกระแสบค่ะพี่ๆคะ
ใช่แล้วครับผมป้า
ราคาคือดีมาก จากปกติกระปุกละ159 บาทวันนี้
189 บาท
189 บาทวันนี้เขาให้ไปเลยในราคากระปุกละ99 บาทเท่านั้นอู้ย
ใช่แล้วไม่พอนะถ้าเกิดว่าน้ำพริกเนี่ยจับคู่กับพวกหนังไก่หรือว่าหนังปลาแซลมอนเนี่ย
แมนจ้ะ
จับคู่กันนะครับผมนะจะได้ไปที่ราคา190 บาท
อันนี้มันมีน้ำพริกอีหยังในนี่อันนี้น้ำพริก
มีเยอะมากอันนี้คือน้ำพริกปลาร้าแมงดา
โอ้ my god
อันนี้เป็นน้ำพริกปลาสลิดสไปซี่ครับผม
พูนสลิดสไปซี่พร้อม
น้ำพริกปลาสลิดสไปซี่ อันนี้เป็นน้ำพริกเผามันกุ้งครับผม้
อู ยมีหอยน้ำพริกเผามันกุ้งพี่น้องจ๋า
ใช่แล้วครับผมนะอันนี้เป็นน้ำพริกเห็ดเข็มทองต้มยำครับผมนะแต่ว่า
อู้ยเห็ดเค็ม
ตะกร้าน้ำพริกเห็ดเข็มทองต้มยำน่าจะมีปัญหาอยู่แต่ว่าพี่เขามีน้ำพริกหอยลายด้วยนะครับผมนะ
พี่ดา หนูสิลองกินน้ำพริก ปลาร้า
น้ำพริกปลาร้าน้องตาลกินดูเป็นไงน้ำพริกปลาร้า
เขาจะว่าไง
โอ้ยสู
พี่จ๋าอ่ะพี่อธิบายสรรพคุณไปเลยเดี๋ยวน้องกิน
สรรพคุณเหรออร่อยและแซ่บทุกอย่างเหมาะที่จะอยู่ในโต๊ะในมื้ออาหารดีๆของพี่ๆทุกคนเลยนะครับ เป็นไงล่ะ
นี่จ้ะน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้า
ปลาร้าหอมมากเลยเนาะหอมแบบนัวๆหอมแบบนวลๆ
กินกับผักพี่น้องค่ะ
หอมมากเลยครับ พี่ๆทุกคนคือแบบปลาร้ามันหอมมากนะครับผมอยากให้แบบว่าผมอยากให้ทุกคนได้กลิ่นตรงนี้มากเลยคือปลาร้ามันมีความแบบ หอม แบบหอมไม่สากไหมเขาเรียกภาษาภาคกลางผมไม่รู้แต่ว่าภาษาอีสานแบบว่า มันหอมแบบหอมนงๆไหมมันไม่ได้หอมแบบหอมแบบขิวๆหอมแบบกุยๆไหม แต่มันหอมแบบมีความหอมแบบว่าหอมระมุนระมุนนะครับผมนะ ผมจะเริ่มต้นจากน้ำพริกปลาร้าแมงดานะผมนะน้ำพริกปลาร้าแมงดานะจากปกตินะครับผมนะ1กระปุกนะครับผมนะ189 บาทวันนี้เหลือในราคา99 บาทครับผม
แซ่บ
พี่ๆดูได้ตะกร้าครับผมมีตะกร้ามีทั้งหมด4ตะกร้าเด้อเห็นไหม
พกผ้าไปใส่เข้าไปได้
แมนครับผม
ใครมีข้าวเหนียวกับไข่ต้ม
นี่ แมนราครับใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
แล้วก็สินค้าเขามีสีเขาไปส่งมาให้เบิ่งแต่เขามีอันนั้นหนังไก่กรอบนะมีรสต้มยำกับรสอย่างก่อน
ใช่ น้ำปลาแซลมอน
หนังปลาแซลมอน มีรสต้มยำกับรสอย่างก่อน
มาล่าปะวะ มีหนังไก่รสหม่าล่า
แม่นจ้ะพี่จ้ะ
แล้วก็ปลาแซลมอนก็มี ปลาแซลมอนไข่เค็มปลาแซลมอนไข่เค็มกับ
เอ๊ะ
ปลาแซลมอนต้มยำสมุนไพร
นี่พี่จ๋า นี่ ตัวลงไป
คุณน้ำตาลอย่าถ้วยเยอะมันจะไม่พอกินพี่
จางแล้วเขาจะกิน
น้ำพริกปลาร้าแมงดาคืออร่อยมากครับ ของแบรนด์ตั้งใจไทยนะครับพี่ๆกดลงตะกร้าเลยนะมันอร่อยจริงๆคือ ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าซื้อไปบอกเลย นี่ผมให้ดูเนื้อปลาร้าเขา ดูเนื้อปลาร้าเขา ดูแพ็กเกจเขา คือดีมากๆเลยนะครับดู160 กรัมเลยนะครับผมนะ ดูดิ
แบบ
แล้วนี้เป็น
เขายังมีน้ำพริกพริกเผา
น้ำพริกเผามันกุ้งดูดิ มันกุ้งฉ่ำๆเยิ้มๆดูดิครับ ดูดิ
พี่ๆจ๋ามักตัวไหนกดในตะกร้าจ้ะแต่ว่าการันตีว่าแซ่บทุกตัว
นี่น้ำพริกปลาสลิดสไปซี่ครับ
นี่ ตัวลงไปอันนี้น้ำพริกเผาเด้อพี่น้อง
ปลาแล้วแบบว่า
ตัว
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง ดูปลาสลิด
เผ็ดไหม
ว่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบดีมากเลยครับดูดิดูนะ
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่ใช่เป็นผงหรือว่าเป็นเศษนะครับผมเนี่ยอันนี้คือปลาสลิดจริงๆ
เผ็ดน้อยสำหรับคนไม่ทานเผ็ด
ใช่แล้วครับผมอันนี้น้ำพริกเห็ดเข็มทองเราต้มยำนะครับผมนะแต่ว่าตะกร้ามันปิดอยู่ ให้พี่ๆไปกดน้ำพริกหอยลายก็ได้เนาะผัดพริกเผาหอยลายนี่แหละครับผมในตะกร้าเนี่ยครับผมนะ นี่
พี่จ๋า
พี่ๆสามารถแบบว่าลูกค้าทุกคนนะครับผมนะสามารถจับคู่น้ำพริกเนี่ยทั้งหมดเลยที่อยู่ในตะกร้าคู่กับหนังไก่ หม่าล่าหรือว่าปลาแซลมอนไข่เค็มกับปลาแซลมอนต้มยำสมุนไพรได้นะครับผมนะแต่ว่าวันนี้ หนังไก่กับปลาแซลมอนนะกับหนังปลาแซลมอนนะ
ที่เขากำลังทำอะไร
ส่งมาไม่ทันส่งมาไม่ทันเราก็เลยแบบว่า
ใช่ ส่งมาไม่ทัน
ให้แบบว่าทุกคนแบบรู้ว่ามันสามารถจับคู่กันได้นะ แล้วแบบไม่ต้องห่วงนะว่าหนังไก่หรือว่าหนังปลาแซลมอนจะอร่อยไม่อร่อยพี่เชื่อว่าทุกอย่างในเนี้ย
อร่อยแล้ว
อร่อยอยู่แล้วนั่นหมายความว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ย taste ดีมาก เจ้าของแบรนด์คือ taste ดีมากๆครับผมนะเพราะขนาดทุกอย่างที่อยู่ในเนี้ยคืออร่อยมากๆ ปลายทางมีไหมครับผมนะ ปลายทาง น่าจะมีนะครับลูกค้าแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าแบบว่า ยกเลิกออเดอร์บ่อยหรืออะไรบ่อยหรือเปล่าเนาะเพราะว่าปกติตะกร้า TikTok ก็มีปลายทางอยู่แล้วนะครับ
มีส่งไปทางค่ะพี่จ๋า
ใช่ครับผม
บอกเลยว่าแซ่บ
แซ่บมากนะผมนะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากได้กระปุกเดียวเนาะไม่คู่กับหนังไก่ไม่คู่กับหนังไก่กรอบหรือว่าหนังปลาแซลมอนก็ราคา99บาทนะครับผมนะจากปกติราคา189บาทเหลือในราคา99บาทนะครับผมนะนี่
ใช่ค่ะแล้วค่ะ ใช่ค่ะ อื ม
กระปุกเดียวก็คือ99บาท ใช่แล้วแล้วปริมาณแบบว่าเยอะมากเลยครับผม 160 กรัมนะครับผมนะ
106 กรัม
อร่อยมาก
ใครที่ชอบกินน้ำพริกแต่ว่าไม่มีเวลาทำ
ใช่นี่เลยจบเลย
พี่กดสั่งไปเลยค่ะ กินได้เป็นเดือนใส่ตู้เย็นไว้
พ่อ
เปิดแล้วก็แบ่งกินใส่ตู้เย็นไว้ด้วยพี่น้อง
หนูขอดูเนื้อน้ำพริกดูน้ำพริกตัวไหนดีครับ น้ำพริกตัวไหนดี
ขอดูเนื้อน้ำพริกตัวไหนดีคะพี่ค่ะ ราคา190 บาทนั่นคือราคา2กระปุกค่ะพี่ค่ะ1กระปุกเพียง
ไม่ราคาน้ำพริกกับหนังไก่ หมาล่าแล้วก็หนังปลาแซลมอนไข่เค็มกับหนังปลาแซลมอนต้มยำครับผมนะ คือจับคู่กันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระปุกเดียวเนี่ยครับผมนะในราคา99บาทจากปกติ189บาทครับผม แต่ตอนนี้คือผมขออนุญาตแซ่บก่อนนะผมนะพี่ๆดูเองแล้วกันนะผมจะไม่พูดอะไรมากในค่ำคืนนี้และในวันนี้แต่ว่าผมจะบอกว่า เบิ้งผมกินเอาแล้วกัน
ปากที่แซ่บ
สิเริ่มมาเด้อพี่น้องเด้อผมจะเริ่มแล้วนะครับ พี่น้องทุกคน ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับผมนะ
เป็นกระแทก
คุณน้ำตาล น้ำพริกเผามันกุ้งดู
น้ำพริกเผามันกุ้งน้ำพริกเผามันกุ้งไม่เผ็ดนะคะออกอารมณ์พริกเผาแล้วก็มีมันกุ้งด้วย
อร่อยว่ะ น้ำพริกเผามันกุ้งอร่อยมากครับทุกคนเนี่ยอร่อยมาก อร่อยมากเลย
น้ำพริกเผามันกุ้ง ถ้าใครไม่มีเวลาทำกับข้าวก็คือซื้อไก่ต้มมาจบ
จบ ซื้อนี่คือจบเลย
และคือของเขาคัดสรรมาอย่างดีพี่ค่ะ
ใช่แล้วดูผักสิครับ
ราคาและคุณภาพคือดีมาก
ดูผักสิ ดูดิครับ เป็นไงล่ะ เด้อเป็นไงล่ะ เว้ย เห็นแบรนด์หรือเปล่านะเห็นแบรนด์หรือเปล่านะ คือกับข้าวผมมาเยอะเกิน <laughs> มันอาจจะล้นแบรนด์ไป อ่ะเดี๋ยวอันนี้ขยับมาตรงนี้